กุ้งหอยปูปลาหมดเลยครับ
ร้านนี้ใหญ่ อยู่ในตู้กันแบบนี้เลย กระพงอันนี้โลละ500เนื้อปลากระพง
เอาไหมครับพี่ทำใหม่ๆเลย
ค่ะ ร้านนี้สวยแซลมอน โอ้ตลาดใหญ่นะเนี่ย
เป็นมีตลาดดอกไม้ด้วย
ตลาดสดธนบุรี
ตลาดดอกไม้สินค้าและบริการครบจบในที่เดียว มีทั้งดอกไม้ มีทั้งอาหารทะเล
ตลาดสดค้าส่งค้าปลีกธนบุรีนะคะ
บริการแกะ แกะกุ้งให้ด้วย แกะยากสิ
มาซอยนี้ อาหารทะเลเยอะเลยนะคะ ตลาดใหญ่อ่ะ ก็คือซื้อแล้วเราทานที่นี่ก็ได้หรือว่าซื้อกลับบ้านเป็นแบบของสดก็ได้นะคะ ตลาดเขาน่าเดินอ่ะ มันไม่เฉอะแฉะด้วย น่าเดินนะ กว้างขวางของเยอะ
ก่อนได้ค่ะกุ้งเผาเตาถ่านไหมคะย่างฟรีน้ำจิ้มฟรีค่ะ
สะอาดนะคะ อ๋อ กุ้งเผาร้านนี้เขาจะย่างเตาถ่านนะ
ค่ะมีเจ้าเดียวค่ะเจ้าสุดท้ายนะคะ
เจ้าเดียวโอ้ค่ะ ใครอยากทานแบบย่างเตาถ่านนะคะ ร้านนี้มีย่างเตาถ่านนะ มีหลายราคา ไซส์นี้ 420คือเยอะมากอ่ะ เยอะมากจริงๆ อันนี้แบบกุ้งหัวแก้ว โอ้โห ร้านนี้มีเป็นแบบตู้อย่างนี้เลย ร้านนี้ใหญ่ อยู่ในตู้กันแบบนี้เลย อันนี้ใส่ตู้กันเลย ก็คือทุกร้านก็คือจะเผานึ่งย่างฟรีนะคะ ก็มีน้ำจิ้มฟรี เนี่ยปลากระพง อันนี้โลละ500เนื้อปลากระพง อันนี้กุ้งลายเสือธรรมชาตินะคะ โลละ900อันนี้กุ้งลายเสือเหมือนกัน850 ตัวนี้แชร์บวย โอ้โห อันนี้700นี่สวยน่าซื้ออะร้านเนี้ย เราได้ปลากระพงมาชิ้นหนึ่งนะคะ ตลาดเปิดทุกวันไหมครับ
ผมเปิดทุกวันพี่
ตลาดเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงอะครับ
ผมเปิดตั้งแต่7 โมงนะแต่ส่วนมากตี 4เขาก็เปิดแล้วตี 5มัน
อ๋อ ถึงกี่โมงครับ
ทุ่มหนึ่งพี่
ทุ่ม2 ทุ่มประมาณนี้เนอะแล้วแต่ร้าน
ถ้าวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์เขาก็2 ทุ่มบ้างแต่ส่วนมากร้านเขาจะเก็บประมาณทุ่มหนึ่งนะถ้าวันธรรมดานะ
อ๋อโอเค วันธรรมดาประมาณทุ่มหนึ่งเนอะเสาร์อาทิตย์ประมาณ2 ทุ่ม
ครับ
เปิดทุกวันนะ
จ้า
ขอบคุณครับ อ้าย
จูอยู่ไหนล่ะ
อยู่นี่
เอาไหมครับพี่ช่วงใหม่ๆเลย
ก็ ร้านนี้สวยแซลมอน นี่หอยนางรมสุราษฎร์แบบนี้ตัวละ80